สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ขั้นตอนการล้างมือกันนะคะ คุณครูมีการ์ตูนแอนิเมชันมาให้เด็กๆชมด้วยค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันค่ะ
โอ้ มื้อนี้น่าอร่อยจัง
อย่าเพิ่งทานนะ ยังไม่ได้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารกันเลย
ล้างมือ ล้างมือ ล้างมือ
มีขั้นตอนง่ายๆ 7 วิธี
เรามาล้างมือกัน อย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มีขั้นตอนการล้าง 7 ข้อดังนี้ ขั้นที่ 1 ใช้ฝ่ามือถูกัน ขั้นที่ 2 ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ ขั้นที่ 3 ใช้ฝ่ามือถูซอกนิ้ว ขั้นที่ 4 ใช้หลังฝ่ามือถูนิ้วมือ ขั้นที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ขั้นที่ 6 ใช้ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ขั้นที่ 7 ขั้นตอนสุดท้ายต้องไม่ลืมถูรอบๆข้อมือ
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆชมนิทานกันไปแล้วขั้นตอนการล้างมือ7ขั้นตอนจำได้ไหมคะเด็กๆไปฝึกปฏิบัตินะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ